สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตองจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำคัพเค้กฟิลลิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ นะคะ ก็ให้ เพื่อนๆนะคะตอกไข่ก่อนค่ะ พอเราตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนเข้ากันสักเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมะนาวค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ นมจืดค่ะ น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะร่อนแป้งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้แป้งเค้กก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นค่ะ คนให้ไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เอาคัพพิมพ์คัพเค้กของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เนื้อที่ได้จะประมาณนี้นะคะ
เพื่อนนะคะนำไปอบ ที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วแต่ภาชนะที่ใช้นะคะ ให้เพื่อนๆคอยเช็คหน้าขนมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อบคัพเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งคัพเค้กกันเลยค่ะ วันนี้นะคะตองจะใช้เป็นฟิลลิ่งนะคะรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะมี เยลลี่นะคะไว้ตกแต่งหน้าเค้กค่ะ เพื่อนๆจะตกแต่งหน้าเค้กแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เราตกแต่งหน้าคัพเค้กเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ รสชาติที่ได้วันนี้นะคะ เนื้อนุ่มหอมฉ่ำมากเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ